สวัสดีนะทุกคนนะครับวันนี้เนาะก่อนที่เราจะมาเรียนกันเราจะมาเช็คชื่อกันนะครับหนึ่งเด็กชายสุริยาอันชุธรสาครับเด็กชายธีรกรุูกไทยภัยวังคุณเด็กชายรัฐภูมิเอนจระมงคลคับเนาะเด็กหญิงกัมติมาค่ะมหานมงคลเด็กหญิงประภดาวรนาจยงโยงค่ะ เด็กหญิงชมฟ้าท้องถิ่นฟื้ค่ะเด็กหญ<า>ิงการทิดาการจัก,กรวั<า>นคะเด็กหญิงวิทวีชวยุติธรรมคเด็กหญิงเกศรชื่นจิตทวิศาสร์เด็กหญิงชุรรษสัตว์รี่ะ<า>เด็กหญิงเอมิกาสัตวุแห่ค่เด็ก<า>ิงดานุสัตนะฟอมไรรักษา เด ane, pi, ็กหญิงจานพิมาผมคิดทำรงงใจเด็กหญิงวันนัรวงภูทิเมตรเด็กหญิงสุธินานประทศไมตรีเด็กหญิงโสภณิษฐ์มีระเดศซักเด็กหญิงอนัญญานคพรบริสุทธิ์เด็กหญิงสาริกามหาวนาไกรเด็กหญิงมีระพรสุภการชนเด็กหญิงสุ กัญญาหวานอารุณ์ไฟค่ะค่ะตอนที่เราจะมาเรียนกันนะครับวันนี้เนาะแล้วยนรู้จักเหตุชนิดไหนบ้างครับผมเหตุทองเหตุทองเหตุขิงทองเหตุน้ำฟ้าอะไรครับผมเหตุหนูเนเนาะเหตุลมเหตุลมเหตุหอมเหตุหอมอ่าจัดที่นักเรียนเก่ามานะครับก็เป็นเหตุแต่ละประเทศเนาะแต่ว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การอาก,ก้อนเห็ดน,น้ำฟ้าจับเปลือกข้าวโพดเรจะแจกใบความรู้ให้ก่อนนะครับตรงต่อละไปครับวัสดุอุปกรณ์ในการทำก้อนเห็ดจับเปลือกข้าวโพดนะครับก็จะมีหนึ่งนะครับพลาสติกร้อนนะครับส,งส,งนนบสงอง แล้วก็พดนะครับที่เราก็าแช่ไว้หนึ่งคืนก่อนที่เราจะมาก่อนครัะใส่น้ำตาลครับสีรรำละเอียดะนะครับผมห้าุ้งขาวครับหกนิซซั่นะครับเจ็ดก็จะเป็นดีเกลือ พอสบพล้วติกนะครับแล้วก็เป็นจุกปินะครับเราจะน้ำเปลือกข้าวโพดที่แช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับเพื่อที่ทจะผสมนะครับเราเรียนให้เรียบร้อยเลยครับผม เดียวครับสองร้อรั ก็เป <Ja, S 1> <In> ็นก <In> ็เป yeah. <In> ็นน้ำอนนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนลงมือปฏิบัติเลยครับผมดูด้วยอันนี้ ที่เราออบเกิดข้อพดเป็นก้อนเหตุเสร็จแล้วนะครับเราจะนําไปนึ่งที่หม้อนึ่งความดังเรียนเลยครับผมเดียนเลยจะเป็นชั้นๆนะครับผมอ่าดนั้นเราดาหาปติกมคุมนะครับ เอาเขาเชดมาเลยครับมาเลยครับผม้เรา่นะครับเราจะเป็นึ่งประมาณ3ชั่วโมงครับมันจะ3ชั่วโมงไปจแล้ว เขาชนะก็ไปพบไปในที่เห็นะครับผมแต่นั้นทีน,นี้ก็ให้จบไปต่อไปน,นะครับในคาบนี้นะครับเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรครับผมการเพาะเจับเปลือก<ร>คือการเพาะเห็ดน,น้ำฟ้าเนาะจับเด็กข้าวโพดคือในชุมชนของเราหรืออับเบลแมจของเราเนี่ยมีการปลูกพืชไร่เป็นจำนวนมากพืชไร่ก็คือข้าวโพดนะครับซึ่งโรงเรียนของเราเลยเห็นว่า เหล้ข้าวโพดจะนํามาทําเป็นก้อนเหตุได้ซีนํำเลาข้าวโพดมาทําเป็นก้อนก้อนเหตุนะครับเพื่อที่ว่านักเรียนจะได้สร้างเป็นอาชีพแล้วก็มีรายได้สู่ครอบครัวหรือชุมชนต่อไปนะครับอานนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวขรา้งหน้าเราจะมาเรียนเรื่องของการหยกเหตุนะครับผมนักเรียนขอรบขอบคุณครับ